กล้วยทอดนะฮะสูตรโปรด กินให้ดูนะครับ กินง่ายอร่อย คือมันหอมองุ่นแบบเข้มๆอ่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบอยจิรังธนินนะครับ วันนี้พอดี <laughs> มาทำงานลำปางครับก็เลย ต้องพาแม่มาด้วยนะครับสงสารอยู่บ้านตลอดเลยทุกวันก็เลย ตั้งใจว่าจะทำ vlog นะครับว่า มาลำมาทำงานลำปางเนี่ย มีอะไรกินบ้างนะครับ ก็มีของอร่อยอร่อยหลายอย่างแต่อาจจะไม่ได้เป็นแบบจริงจังนะครับผม แต่ก็ อร่อยละใครมาลำปางจะได้มากินนะครับ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลลำปางนะครับ ก่อนเริ่มเข้าไปทำงานก็ต้อง มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับ ให้ทุกอย่างมันราบรื่นนะครับ โอเค เมื่อกี้ไปโรงพยาบาล มาหลายที่แล้วเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวันนี้เนี่ย ไปที่ไหนยังไงบ้างบางที่อาจจะเป็นเสียงพากย์นะครับเพราะว่าไปกับแม่เราต้องจูงแม่แล้วอาจจะไม่ได้สะดวกอัดคลิปนะครับ ไปจ้ะ
อ่า วันนี้เส้นเชียงใหม่ลำปางลำพูนนะครับฝนตกตลอดเส้นเลยนะครับ <laughs> ยิ่งลำพูนลำเชียงใหม่นี่ยิ่งสุดๆไปเลยนะครับแต่พอลำปางก็เบาๆลงมานะครับก็ถือว่าอากาศดีครับก็คุณนายก็หลับบ้างตื่นบ้างกินบ้างนะครับอย่างน้อยได้อยู่ด้วยกันเนาะได้เห็นอยู่ในสายตาก็อุ่นใจครับผม อ่านี่เป็นแบบที่แรกเลยที่เรา แวะตอนกลางวันนะครับก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวครับที่อำเภอห้างฉัตรนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันชื่อปู่โย่งหรือว่าชื่อลูกทุ่งดาบแดงไว้คุ้นๆว่าเป็นปู่โย่งนะครับคือสัญลักษณ์มันจะเป็นลูกชิ้นยักษ์หรือว่าลูกชิ้นจัมโบ้นะครับอยู่แถวๆสี่แยกห้างฉัตรอะครับหาไม่ยากเลยจะแบบคนจอดรถเยอะเลยนะครับผมว่ากินเป็นเนี่ยครับ เส้นหมี่แห้งเนื้อสดกับลูกชิ้นเนื้อนะครับส่วนคุณนายกินเป็นเส้นใหญ่น้ำลูกชิ้นหมูนะครับ อันนี้คือคุณนายเขาจำได้อยู่ดีก็บอกว่าอยากกินอันเนี้ยบอยพาไปกินหน่อยสิลูกก็เลยขับกันจากที่ทำงานตอนเช้าเนี่ยออกมานะครับ ก็ สมใจนางดีใจที่นางยังจำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็พอนางอยากกินอะไรก็รีบพามาเลยไม่อยากเสียใจทีหลังนะครับ อันนี้ก็กลับเข้ามาในเมืองครับผมจะเป็น ซื้อของนะครับเป็นเครื่องดื่มกับขนมไปฝากกับพี่ๆคุณหมอที่โรงพยาบาลครับผม นี่เนี่ยครับมาถึงโรงพยาบาลก็เตรียมของครับผมที่จะเอาไปฝากเอาไปฝากแจกกับคุณแม่ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกับพี่ๆพยาบาลด้วยคุณหมอด้วยปรากฏว่าที่นี่ไม่ให้ขึ้นครับผมต้องให้ เจ้าหน้าที่ลงมารับของนะครับก็รอกันไปจ้ะ รอได้ ดังนั้นมาทีต้องเต็มที่ให้คุ้มนะครับผม ระหว่างวันเราก็ถ่ายรูปเก๋ๆเป็นหลักฐานว่ามาทำงานอันนี้เป็นกล้วยทอดครับผมเป็นกล้วยทอดที่อยู่วัดยาเป้านะครับวันนี้ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวที่นั่นก็เลยแต่คุณนายอยากกินก็เลยวนรถไปซื้อให้ของโปรด ของคุณนายเลยนะครับปกติมันจะแข็งที่อื่นแต่อันนี้คือมันจะกรอบแล้วก็กล้วยนิ่มมากอยากให้ทุกคนไปลองกินจริงๆเป็นกล้วยทอดที่อยู่ติดกับก๋วยเตี๋ยวรุ่งเรืองนะครับอยู่ตรงปากซอยวัดยาเป้าเลย
ศพล ปั้นรูป ขอเชิญติดต่อห้องตรวจอายุรกรรมเบอร์สิบสองในเวลานี้ครับ
ก็เป็นโรงพยาบาล
สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาหลักๆของผู้ทานยาเลยก็คือ การเข้ามาหาที่จอดรถในโรงพยาบาลนะครับ หนักหนามากเลยแต่ว่าวันนี้มาสองโรงพยาบาลที่ลำปางนะครับคือเขลางรามลำปางแล้วก็โรงพยาบาลศูนย์ลำปางนะครับโชคดีมากเลยอ่ะมีที่จอดรถ ใกล้ตึกที่จะทำงานด้วยครับ น้ำตาจะไหลมาก เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปคลินิกกันก่อนนะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับจริงๆคลิปที่ไป vlog ที่ลำปางนะจริงๆกะจะทำเยอะกว่านี้มากเลยนะครับกะจะไปแบบข้าวต้มบาทเดียวไป ที่โน่นที่นี่แต่แบบติด ติด งานจริงๆนะครับงานมันไม่เสร็จตามกำหนดเวลามันก็เลยไม่ได้ไปนะครับตอนนี้ก็ขับรถมาถึงบ้านแล้วพาคุณแม่นอนแล้วนะครับก็เลยว่าคือบอยมีตัวหนึ่งที่กะว่าจะทำคลิปแยกแต่คิดว่ามันน่าจะไม่ยาวมากแล้วก็จะดูเหมือนกันโฆษณาไปนะครับคือ บอยอ่ะคือวันเนี้ยไปลำปางทั้งวันนะเข้าห้องน้ำตลอดเลยคือต้องบอกว่าพอบอยบอยเพิ่งย้ายบ้านมาอยู่ที่เนี่ยประมาณสามเดือนนะครับแล้วก็ติด ธุระปะปังอะไรมากมายไม่ เรื่องทั้งเรื่องเครียดเรื่องไม่เครียดอะไรเงี้ยครับผมจนทำให้เรื่องการทานอาหารทานผักทานอะไรเงี้ยมีปัญหา ไม่เป็นปกติอะครับการขับถ่ายไม่เป็นปกติเลยนะครับก็คือปกติบอยคิดว่าบอยทานผักเยอะแล้วนะแต่มันก็จะมีมันเหมือนไม่พอหรือว่าผิดกลิ่นผิดที่อะไรไม่รู้แต่ระบบขับถ่ายบอยปรวนมากเลย ปกติบอย ทานไฟเบอร์บ้างอยู่แล้วในบางช่วงที่เป็นนะแต่จะเป็นแบบผงที่ชงน้ำครับซึ่งเจอปัญหาคือว่ามันเนี่ยบางทีก็ละลายไม่หมดบางทีแบบรสชาติแบบกินไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยครับก็เลยเปลี่ยนมาหลายยี่ห้อก็ดีบ้างแย่บ้างแต่เหมือนพอกินไปสักพักนึงมันก็ มันก็ไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ยครับจนบอยมาเห็นโฆษณาใน Facebook ต้องต้องย้ำว่าไม่ใช่พูดไม่ใช่ตัวแทนจำหน่ายไม่ใช่คนขายอะไรเลยนะครับแต่ใช้มาประมาณเจ็ดวันละดีมากเลยนะครับก็เลยแบบใครที่มีปัญหาเรื่องขับถ่ายเรื่องไฟเบอร์จริงๆคือเขาเหมือนโฆษณาว่าเป็นเอ่อ ว่าเป็นช่วยลดความอ้วนด้วยนะแต่ว่าบอยไม่ได้ไม่ได้เน้นหลักตรงนั้นนะครับเน้นแบบเรื่องของขับถ่ายอย่างเดียวนะครับมันเป็นวิงไวน่าจะคุ้นๆดินใน Facebook จะเยอะมากเลยนะครับเนี่ยครับเป็นวิงไวไฟเบอร์เจลลี่นะครับแคลน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลเลยนะครับ คือบอยเห็นนี่แหละแล้วโฆษณาอะไรเงี้ยบอยก็เลยแบบเอ้ย ลองลองดูอะไรเงี้ยก็เลยซื้อมา คือน่าจะมีโปรหลายโปรแต่โปรที่บอยซื้อมามันราคาประมาณยี่สิบเหลือยี่สิบกว่าบาทเลยครับก็ส่งส่งเร็วเหมือนเก็บเงินปลายทางได้นะบางคนที่กลัวแบบเอ๊ะจะโดนแบบตัวแทนจำหน่ายหลอกหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ได้มาเป็นรสองุ่นนะ รายละเอียดอะไรต่างๆนี่บอยไม่พูดถึงแล้วกันเนาะแต่จะบอกว่ามาถึงวันแรกปุ๊บบอยก็เอ๊ะซองแค่นี้ครับเดี๋ยวบอยแกะให้ดูนะ อ่า นี่ หอมองุ่นมากหอมแบบผงเข้มๆเลยนะแต่มันเป็นซองแค่นี้มัน มันจะช่วยได้จริงเหรอวะบางทีเรากินแบบเหมือนไฟเบอร์ที่เป็นผงอะใส่น้ำเยอะมากครับยังบางทีแบบไม่ไม่ไม่ช่วยเลยอะ อ่ะมันก็เลยลองดูคือแรกมันคิดว่าไม่ช่วยแน่เลยลองไปสองสองซองอย่างเงี้ยสองซอง ป๊าดคุณ ตีสามตีสี่นี่ฉัน ปวดท้องแล้วว่าแบบปวดบิดนิดๆแล้วจะเข้าห้องน้ำนะแล้วก็เข้าห้องน้ำแบบอืมเหมือนครี่ทั้งหมดที่อยู่ในท้องอะออกมาหมดเลยเยอะมาก เป็นเหมือนเศษที่มันอยู่ติดกับลำไส้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ กลิ่นแรงมากเหมือนมันมันติดค้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแต่วันที่สองมันก็เลยเหลือซองเดียวละแล้วก็กินซองเดียวมาเลยก็คือ ทุกวันประมาณเกือบสิบวันแล้วนะครับก็ ก็ขับถ่ายดีดีมากบางทีดีจนเกินไปรู้สึกแบบ ทั้งวันเลยเหรอบางทีมันเรากินเยอะแล้วเขาก็พยายามขับออกมาครับเราก็รู้สึกดีดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไปกินให้ดูนะ กินง่ายอร่อย คือมันหอมองุ่นแบบเข้มๆแบบ จนเราลืมไปว่ามันมันจะออกเปรี้ยวๆนิดๆคืออร่อยกินเป็นขนมได้คือถ้ามันกินแล้วมันไม่ได้แบบ ถ่ายหนักอ่ะมันก็จะกินวันละมากกว่าหนึ่งซองนะ เอาก็กินแบบนี้ครับมันเย็นก่อนนอนก็ได้ อร่อยมาก แนะนำจริงๆนะย้ำไม่ใช่ตัวแทนจำหน่ายนะครับแต่แบบมันดีจริงๆก็เลยอยากจะแนะนำอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่หา fiber ที่กินง่ายสะดวก ได้มาปุ๊บเข้าตู้เย็นก่อนเลยยิ่งอร่อยขึ้นอ่ะ อืมเนี่ยแป๊บเดียวหมดละ ไม่ต้องเสียเวลาไปชงมาพกอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปต่างจังหวัดก็พกแล้วก็เข้าไปแช่เย็นในโรงแรมได้เลย แนะนำเลยจริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นสองสองคลิปบวกกันเนาะเป็นคลิปแบบ vlog ที่พาแม่เที่ยวเชียงรายด้วยแล้วก็เป็นเอ่อรีวิวแล้วกันนะครับรีวิวไฟเบอร์ งั้นช่วงนี้มันอาจจะแบบ ทำคลิปนานทีนิดนึงนะครับเพราะช่วงนี้ภารกิจเยอะมากแต่จะพยายามกลับมา รีวิวสิ่งสิ่งของต่างๆพาไปกินของอร่อยๆในจังหวัดต่างๆนะครับผมไงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะพยายามกลับมา ทำคลิปให้ได้บ่อยๆ สองสาม วันคลิปเหมือนเดิมนะครับ ไงวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะชอบแย่งต้องแบ่งให้ อันนี้เจ้าตัวเล็ก